เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ชิวๆรีวิวกัน
เพราะว่ารองเท้านี้ต้องเป็นเขาเท่านั้น
เอกอั๋น
รีวิวฮะ
ขอบคุณทาง Hoop Station Thailand
ครับผม วันนี้เราคือบอกเลยคนนี้เป็น Talk of the Town
คุณดูกล่องมันซะก่อน
ว่าทองขนาดไหน นี่เทพร่างทองนะ
นี่ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะครับบอกไว้ก่อน
เออ
ใครอ่ะ
W
B West Blue ครับ West Blue
Westbrook Westbrook Why not zero point five
จุดห้า
จุกห้า
จุกจุกไปเลยนะ
จุกแบบ triple double
โอเค
ปั๊ม stat
ปั๊ม stat กันรัวๆไม่ได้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 
อย่าไปว่าเขาเฮียบูลลี่ไม่ดี เขาเขาเทพเขาเล่นเก่งกว่าเราเยอะเฮีย
อันนี้บูลลี่
เอาเหรอ
เราแจ้งราคาก่อนเลยนะพี่เอก
โอเค
ห้าพันบาทฮะ
โอ้
ห้าพันบาท
สมกับ signature
ใช่เพราะเขาเป็น
stat เขาดีเฮีย
ครับ
ราคามันต้องบวกเกินคนอื่นมาอีกสักสามสี่ร้อยบาทอะ
อันนี้บวกบวกค่า stat
บวกค่า stat
โอเค
แพงขึ้นมานิดนึง
ครับผม
แต่ ห้าพัน บาทมันมีเหตุผล
อย่าครับ
อืมดีไซน์
ครับ โคตรแฟชั่นอ่ะ
ผมนี่ ผมนิยามสั้นๆ
ครับ
Westbrook
เดี๋ยวคำนี้เลยเหรอ ก็ของเขาไง
ก็ Westbrook
โอเค
มันเป็นคนแต่งตัวจัดอะ
ใช่ มันแฟชั่นจัดจริงๆตัวนี้
เราเราตาม Westbrook ไม่ทันหรอกเรื่องการแต่งตัวรองเท้าเขาก็เช่นกัน
ครับ คือใครที่ชอบแบบแฟชั่นจัดๆเฮียว่าเข้าถึงนะ ต้องอธิบายว่ามันเป็นอะไรที่มันนอกกรอบหมดเลยดีกว่า กับรองเท้าบาส
สำหรับใครที่ไม่ชอบอะไรเรียบๆชอบอะไรที่มันเด่นๆ
เออ หวือหวาหวือหวา
Westbrook คือคำตอบ
เนี่ยคือทางเลือกเลยฮะ
นี่แหละครับ ห้าพัน บาท
ใช่
มันคือคำตอบของคนที่ไม่ชอบซ้ำใคร
ถูกต้องครับ
ชอบอะไรที่แตกต่าง
อืม
วัสดุครับผมมีชิ้นหนังแบบหนึ่งนะตรงบริเวณที่แบบนิ้วโป้งชนป้องกันการขาด
อืม ครับ ครับ
มี layer ที่สองไม่ธรรมดาเหมือนเสื้อชั้นใน
อ่า
อ่ามีหนังอีกชิ้นหนึ่งปั๊มลายด้วยเลยิงเลเซอร์มีรูปหน้ารูปอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด
มีลายนะ ครับ
ทำให้ดูรองเท้ามันดูมีอะไรมาก
ครับ
นะครับในส่วนของหัวรองเท้าวัสดุชิ้นเนี้ย
สีม่วงๆเนี่ย
ไอ้มุงม่วงเนี่ย
อืม
มหัศจรรย์เนี่ย
เหลือเชื่อมาก
มันคือมุ้ง
ไม่ใช่มุ้ง ไม่ใช่มุ้ง
มันคืออะไรเนี่ย
มันเหมือนเป็น
มันอย่างนี้กันวัสดุสังเคราะห์ชนิดหนึ่งครับ
เหมือนคล้ายๆผ้า
ซึ่ง
พี ยู
เอออาจจะเป็นผ้า พี ยู อะไรไม่รู้
อืม
แต่เวลาที่คุณสวมเข้าไปครับ
ครับ
feeling แบบคุณจะมหัศจรรย์เลย
อืม
นุ่ม
ใช่
เบา
มันพลิ้วไหวไปตามหน้าเท้าเราอะ
มันใส่สบายจนแบบ
เหลือเชื่อมาก
นี่มันไม่ใช่รองเท้าบาสนะเฮีย
คือตอนที่เฮียใส่ปุ๊บเฮียคิดว่าเป็นรองเท้าวิ่ง
ผมคิดว่าเป็นรองเท้าแบบ casual
ลำลองลำลองเพราะมันสบายจริงๆสบายมาก
เออ มันสบายจัดเลยครับ คือหน้าเท้านี่กว้างยืดหยุ่นได้ทุกรูปเท้า
ใช่ ใช่
ใส่สบายจริงๆ
ครับ
สบายจนผมบอกเฮ้ยเนี่ยเป็นรองเท้าบาสที่ใส่สบายที่สุดในโลกเลย
น่าจะ
ขนาดนั้นเลยนะ
ตอนนี้นะอืมอืม
ณตอนนี้เลยนะ แล้วระบบรอยเชือกคุณดูเดี๋ยวมันไม่ใช่รอยเชือกแบบทั่วไป
ครับ
เนี่ยห่วงใหญ่ๆอยู่ข้างๆเนี่ย
อืม
เชื่อมกับตัว midsole ด้วยนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ
ครับ
อันนี้ช่วยรั้ง
หน้าเท้าหลังเท้า
เรียกว่า เรียกว่าล็อกดาวน์เนี่ย
ครับ
ของรุ่นนี้นะ
อืม
เชือกล้วนๆ
ครับ
ถ้าคุณผูกเชือกไม่ดีนะ
มีผลนะ
ผมว่าล็อกดาวน์เอาไม่อยู่
ใช่
ด้วยความที่มันนุ่มมากใส่สบายเป็นรองเท้าเดินเล่นเลยนะ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
เชือกหนาๆตรงเนี้ยเหตุผลมันคือคุณต้องรั้งมันให้แน่นเลย
ครับ ใช่
เพื่อให้เท้ามันติดเท้าที่สุด
เชือกเลยมาให้แบบแข็งแรงเลย
ใช่ตรงนี้ครับก็คือส่วนหนึ่งที่เขาดีไซน์ออกมาแล้วกันตรงข้อตรงนี้ก็สำคัญมาก
อืม ครับ อืม
เขามีข้อนอกเป็นห่วง
ครับ อ่า
แล้วก็มีข้อในรูตรงกลาง
เป็นรู
ตรงนี้รัดให้แน่นเลย
ครับ
ผมขอแนะนำรัดรัดให้แน่นเลย ข้างในมันนุ่มครับไม่ต้องกลัวเท้าจะเจ็บรัดให้แน่นเอาไว้
อืม จริง ใช่
เพื่อให้ล็อกดาวน์มันอยู่
ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเอ่อให้ความสบายและเอาตัวแก้มันเรื่องของล็อกดาวน์เป็นเชือกแน่นๆ
อืม
ตรงนี้เรื่องของไซส์ก็จะมีผลเยอะเป็นรุ่นที่แนะนำเรื่องไซส์ยากมากครับพี่
อืม ใช่
จริงๆแล้วความยาวมันตรงไซส์
อืม
แต่ด้วยวัสดุครับ คือหน้าเท้ากว้างมันก็กว้างๆเลยอ่ะถ้าหน้าเท้าเรียวจะลดก็ผมก็ไม่รู้ความยาวจะพอหรือไม่พอ
อืม ต้องไปลอง
ต้องไปลองอันนี้อันนี้ต้องต้องไปลองจริงๆนะครับ
ใช่
ลองให้มันแบบผูกเชือกให้แน่นแล้วลองวิ่งดูให้มันสบายเท้าที่สุด
อืม ครับ
ดูว่าไซส์ไหนที่มันเหมาะกับคุณ อันนี้เราแนะนำประมาณนี้กัน
ใช่แล้ว
เอ่อ ตรงส่วนบนของลิ้นเนี่ยมีการเจาะเอาเป็นโลโก้ Jumpman กับ Westbrook อยู่สองข้างไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะฮะ
นะครับ มีการเอียงๆนิดนึง
อืม
อ่า ก็เป็นดีไซน์แฟชั่นเท่ๆไปหน่อยนึงนะครับ
อืม
การระบายอากาศไม่ต้องห่วงเลยรูทั่วอยู่แล้ว
ครับ สบายมาก
ถ้าคุณมองเข้าไปใน layer ข้างในอะครับ มันจะเป็นถุงสวมที่มีการเจาะรูอะมันเป็นฟองน้ำใหญ่ๆ
ฮะ ใช่
นุ่มๆอยู่ข้างในแล้วก็มีเจาะรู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 ทั่วเลย
ใช่ ใช่
ครับ การระบายอากาศนี้หายห่วง
ครับ
มีการเล่นขอบเป็นสีสี
อืม
ตรงนี้มีการเย็บ เย็บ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 
เรียกว่าเล่นดีไซน์ทุกจุดเลยดีกว่า
เย็บไปหมดเลย
ทุกจุด
นะครับ
อืม
เออแข็งแรงครับเฮียมันมันไม่ได้ขาดง่าย
ครับ
เหมือนมีมีรอยต่อเยอะ
ใช่
แต่ว่ามันแข็งแรง
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องของไอ้ตัวส้นเนี่ยที่ ปูดมากเลย เนี่ยตรง
ส้นหลังนี่ใช่ไหม
ส้นหลังเนี่ยสูง
ก้อนใหญ่ๆเป้งๆเลย
แล้วก็ปูดมากเลยนะหนาๆเลยนะ
ครับ
เอ่อตัวนี้ผมลองวิ่งลองโดดดูหน่อยนะ
อืม
ไม่เลื่อนไงถือว่า support ดี
อ่า ครับ
แต่ผมติดนิดนึง
คือ
พอดีผมเจ็บเอ็นร้อยหวายอยู่
อ่า
<laughs> มันเลยกระแทกนิดนึง
อ๋อ
อ่ามันมันปูดแบบ
แต่จริงมันน่าจะล็อกเอ็นร้อยหวายได้ดีแหละ
มัน มันไม่ได้ว้าว
อ่า
เออมันเลยเวลาเวลาวิ่งมันจะจิ้มจิ้มนิดนึง
จิ้มจิ้ม
ตรงนี้นิดหน่อยนะ
อืม
heel counter
ครับ
มีอ่ะมีมีอยู่ข้างใน แล้วก็มีตัวตัวนี้ strap นอกเป็นยางอีกที่หนึ่งช่วย support เป็นเป็นดีไซน์
เป็นดีไซน์ อืม ครับ
นะครับผมมองว่าเป็นเรื่องของการดีไซน์ล้วนๆเลย performance อาจจะไม่เท่าไหร่นะในส่วนนี้คือ
ใช่ ครับ
performance มันเป็นตัวมาตรฐานของมัน
อืม
นะครับ ก็มีสวมง่าย สวมสบาย
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ <laughs> ผมพูดเรื่องดีคำว่าดีไซน์บ่อยมาก มันดีไซน์จริงรุ่นเนี้ย
มันเหมาะกับรุ่นนี้ละอืม
เออ Westbrook นี่แบบสุดจริงรองเท้าแม่งแบบอืมสุดมาก
ครับ
ระบบรองรับแรงกระแทกดีกว่า
ยังไง
นะถ้าจะเลอะเทอะไปใหญ่แล้ว
ครับ
นะครับ ระบบรองรับแรงกระแทกนะครับ โฟม Phylon
อืม
รอบเท้านะครับ ฝังด้วยเอ่อ Zoom Air Unit สองชั้น
อืม
บริเวณหน้าเท้า
ครับ
อันนี้เบเบ
ครับ
feel good กดลงมาเออเฮ้ย มีการตอบสนองหน้าเท้าดีเรียกได้ว่าวิ่งได้กระโดดได้เอาอยู่ใช้ได้เลยนะครับ
อืม ครับ
ตรงกลางเนี่ยดำๆเนี่ยแข็งนะเฮีย
อืม
แผ่นพลาสติกตรงนี้ค่อนข้างแข็งโอบช่วงกลางค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ
อืม ครับ ครับ
พื้นที่ในการโอบเนี่ยค่อนข้างเยอะคุณเนี่ยสังเกตใต้เท้า
เต็มเต็ม อืม
ตรงนี้คือป้องกันการติดช่วงกลางเท้าได้ค่อนข้างดีมากๆตัวนี้ทำออกมาดีนะครับ
ใช่ครับ
support ในส่วนของพื้นเนี่ยค่อนข้างดีมากเลย
อืม
ครับโฟม Phylon เนี่ยมีการยกสูงขึ้นมาโอบขึ้นมาถึงบริเวณเท้าที่เราอยู่ข้างใน คือเท้าเนี่ย
ก็เบลเลอร์เลย
จะถูกตัวโฟม Phylon เนี่ยโอบอยู่ด้านนอกด้วย
ครับ
นะครับ ก็ตัวนี้ช่วย support การเคลื่อนไหวซ้ายขวาเองกึกกึกกึกหน่อยนึง
อืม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 
รวมไปถึงตัวสีส้มเนี่ยตัวพื้นยางด้านนอกเนี่ย
ครับ
ยกสูงขึ้นมาเลย
อืม
อ่าบริเวณหน้าเท้าได้ตัวนี้ก็ช่วย support ด้านข้างอีกส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์แก้กับตัว body ด้านบนที่เขาต้องการความเป็นแฟชั่นสูงมากๆการยืดหยุ่นที่สูงมากๆนะครับ
ใช่แล้ว อืม
ก็จะใช้ระบบพื้นเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการ balancing นั่นเอง
ครับ
นะครับ พื้นเนี่ย
ยังไง
แน่นอนเป็น Westbrook ต้องไม่ธรรมดา
โอ้โห
รองเท้าสตั๊ดร้อยปุ่ม
อันนี้พันปุ่ม
พันปุ่มเลยฮะ
มันพันปุ่ม
เออไม่ใช่ herringbone
หาเหตุผลไม่เจอว่าเราควรจะเรียกมันว่าลายอะไรดี
ไม่ใช่ลายนิ้วเท้า
ตอนแรกจะเป็นลายปากจูจุ๊บก็ไม่ได้นะเพราะอันนี้มันเป็นขนเป็นเป็นเรียบๆอ่ะ
หนังจระเข้ป่ะเฮีย
ไม่แน่ใจเลยอ่ะไม่รู้ว่าได้จินตนาการมาจากอะไรอ่ะ
อันเนี้ยเตะบอลได้
เตะบอลได้
ร้อยปุ่ม
ร้อยปุ่ม
สตั๊ดร้อยปุ่มทดสอบ
แต่แต่มีมีความเม็ดแข็งพอสมควร
เอ็กซ์ ดี อาร์ ป่ะเฮียเนี่ยมีเนี่ย
เอ็กซ์ดีอาร์
เอ็กซ์ดีอาร์
ครับ
durability
เอ็กซ์ดีอาร์
เป็นเป็นพื้นแข็ง
ฮะ
เอ็กซ์ ดี อาร์ ลุยปูนได้
ลุยปูนอ่ะ
แต่มันจะเป็นผมบอกไม่ถูกลายมันเป็นปุ่มปุ่ม
มันจะเป็นปุ่มปุ่มดูนขึ้นมาทีละอันทีละอันเก๋
เออ เก๋แล้วกัน เป็นรองเท้าเก๋ๆรุ่นหนึ่ง
เก๋มาก เก๋จริง
นะครับเอา feeling โดยรวมแล้วผมพูดภาพรวมแล้วกันเราดูเรื่องของรายละเอียดกันไปละ
อืม
เอ่อความประทับใจเลยนะ
อ่า
ใส่สบาย
ใช่เหมือนกันเรารู้สึกว่าใส่ปุ๊บสบายว่ะ
มันนุ่มแบบ ใส่เดินได้ทั้งวันเลยอะ
คือถ้าใครจะใส่คู่นี้เพื่อเที่ยวและเล่นบาสพร้อมๆกันนี่คือเหมาะมาก
โอ้โหโคตรตอบโจทย์เลยนะ
โคตรเหมาะ
แล้วถ้าคุณชอบอะไรที่แม่งดูแบบล้ำๆอ่ะ
อันนี้เลย
เนี่ยวัสดุเยอะๆอย่างเงี้ย
ล้ำขนาด
ล้ำมากเลยฮะมันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนใคร
ล้ำจริงๆ
แล้วคุณจะเป็นแบบคนที่มีแบบไลฟ์สไตล์แต่พื้นดีไง
ใช่
Zoom double stack ด้านหน้าถือว่าดีนะครับโฟม Phylon ให้ความนุ่มดีและการดีไซน์ที่ป้องกันด้านซ้ายด้านขวา
อืมอืมอืม ครับ
การบิดกลางเท้า balancing ถือว่าดีหมด
ครับ
นะครับ ก็จะมีกังวลแค่นิดเดียวในเรื่องของการเวลาที่คุณ cross over
อืม
เนี่ยตัวนี้มันจะเอาอยู่ไหม
คุณต้องรัดเชือกให้ค่อนข้างแน่นนะ
เออผมที่อย่างที่บอกตอนแรกว่าเชือกนี้อาจจะต้องลองเรื่องของไซส์กับการ
ต้องรัดให้แน่น
support การรัดเชือกที่ต้องค่อนข้างดีนิดนึง
ครับ ครับ
อ้าวโอเคก็ตามนี้กับราคา ห้าพัน
ถือว่าก็ซื้อความเป็นแฟชั่นเขานะ
นะครับ ถ้าคุณชอบ Westbrook
ต้องจัด
ถ้า Westbrook เป็นไอดอลของคุณ
ต้องจัด
ถือว่าไม่เสียหายถ้าคุณจะใช้รองเท้ารุ่นนี้ใส่เล่นบาสหรือเอาไปใส่เดินเที่ยวแต่งตัวแฟชั่น
ใช่ครับ ถูกต้อง
แนะนำครับผม
โอเค
อ่าขอบคุณทาง Hoop Station Thailand นะครับวันนี้ก็สำหรับใครที่ติดตามสามารถคอมเมนต์บอกได้
ขอบคุณครับ หรือ Subscribe มาหาเรา
คิดยังไงกับรองเท้ารุ่นนี้
อ่า
อ่าอยากให้คอมเมนต์รุ่นไหน
บอกมา
บอกมานะครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย พื้นมันแนวมาก
Why not?
ก็คือชื่อ Why not เนี่ย Why not
Why? Why not?